ปัญหาปั๊มน้ำฮิตาชิในหนึ่งนาที ถ้าไม่ได้ใช้น้ำแล้วปั๊มมันเสียงดังตึกตักตึกตัก เกิดจากเช็ควาล์วรั่ว เช็ควาล์วรั่วคือซีลวาล์วเสีย เปื่อยยุ่ยฉีกขาด ก็แกะซีลยางนี้มาเปลี่ยนนะ ไม่ถึงร้อยบาท เปลี่ยนเสร็จก็ใส่กลับไปคืน ปั๊มไม่ทำงานสิ่งแรกที่อยากให้เช็คคือ แต่ดูที่ตัวมอเตอร์ว่าร้อนไหมนะครับ ถ้าร้อนเอาพัดลมมาเป่า ถ้าเย็นปุ๊บเดี๋ยวปั๊มกลับมาทำงานเอง ปั๊มไม่ทำงานมอเตอร์ไม่ร้อน ลองดูซิว่า pressure switch บริเวณนี้มีมดไหม ถ้ามีมดเนี่ยแสดงว่ามดเข้าไป เปลี่ยน pressure switch เลย มอเตอร์ไม่ร้อน มดไม่มี หาอะไรแข็งๆมาเคาะๆดู ถ้าเคาะแล้วติดแสดงว่า pressure switch ค้าง ก็เปลี่ยน pressure switch ได้ ปั๊มตัดต่อทีๆขณะใช้น้ำสิ่งแรกที่ต้องเช็คคือถังไนโตรเจน ดึงปลั๊กไฟออก ปิดน้ำเข้าน้ำออกหมุนถ้าแย่ดูแล้วลงเข้าไปแค่นี้ยังใช้ได้ดีอยู่ ถ้าแย่ลงไปแล้วลึกแบบนี้คือเสียเปลี่ยนทันที สีไม่มีผลต่อการใช้งาน จะซื้อมาเปลี่ยนดูค่าแรงดันตรงนี้ให้ตรง เท่านั้นก็ใช้ได้แล้ว ซื้อมาก็หมุนกลับเข้าที่เดิมเปลี่ยนถังไนโตรเจนแล้วอาการตัดต่อถี่ขณะใช้น้ำไม่หาย ถอดดูวาล์ว body มีสปริง มีถ้วยสปริง มีแผ่นยางไดอะแฟรม ส่วนใหญ่จะเปื่อยและฉีกขาดก็เปลี่ยนไป ล้างทำความสะอาดบริเวณนี้อย่าให้มีสิ่งสกปรกเสร็จแล้วประกอบกลับเข้าไปคืน สังเกตว่ามีรอยบากนะ ต้องหันออกมาด้านนอกนะปั๊มทำงานปั๊มไม่ตัด ดึงปลั๊กไฟออก ลองไล่อากาศดู หมุนทวนเข็มนาฬิกา สัก สามสี่ รอบ ถ้ามีอากาศฟรีออกมาพร้อมกับน้ำเนี่ย ก็ปล่อยให้อากาศพุ่งออกมาให้หมด เหลือแต่น้ำเสร็จแล้วค่อยปิดกลับไป แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วไม่มีแรงดันอะไรทั้งน้ำทั้งอากาศไม่มีก็เปิดออกมาให้หมดเลย ถ้าไม่มีน้ำก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็ม แล้วก็ปิดกลับเข้าไปคืนเหมือนเดิม แล้วก็เสียบปลั๊กไฟ เท่านี้ก็ช่วยแก้ปัญหาส่วนใหญ่ของปั๊มถังเหลี่ยมฮิตาชิได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องวีการช่างไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ความรู้ดีๆมี